ประวัติของยาสีฟัน ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง ได้ริเริ่มตั้งแต่สมัยอียิปต์ โดยใช้ส่วนผสมของธรรมชาติ ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง มีส่วนผสมดังนี้คือ
Salt, pepper, mint, chamomile.
และได้มาถึงสมัยโรมัน และมีแนวคิดที่แปลกแสนแปลก ได้ใช้ปัสสาวะในส่วนผสมของยาสีฟัน ยี่ และต่อมามาในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด เป็นยาสีฟันต้นตำรับของอเมริกัน ที่ใช้ขนมปังเผา และต่อมาศตวรรษที่ สิบเก้า นิยมใช้ยาสีฟันแบบผง จนถึงยุคปัจจุบัน บริษัทคอลเกตถือเป็นผู้ผลิตเจ้าแรกที่คิดค้นยาสีฟันแบบหลอดขึ้นมา เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ปัญหาจากการใช้ยาสีฟัน มีการระคายเคืองในช่องปาก หรืออาจมีการบวมแดงที่ริมฝีปากได้ โดยเกิดจากการแพ้เมนทอลและฟลูออไรด์ในนั้น ประโยชน์จากยาสีฟัน ช่วยป้องกันฟันผุ ช่วยลดเชื้อการเกิดโรคเหงือกได้ ช่วยทำให้ฟันขาว และลดการเสียวฟันได้ และอีกอย่างช่วยทำให้กลิ่นปากลดลง ขอบคุณครับ